So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
เลิกนี้หน่อยมาอยู่หลังรถหน่อยเร็วๆดูได้ชิบหายไม่ได้โอ้โหลงเป็นร้อยโอ้โหโอ้โหพ่อมึงดิพ่อมึงดิสัตว์ เต็มเลยเหี้ย ไอ้แจ๊คเก็บให้หมด
แตก
มันอ้อมเขาแล้วอินสองอ่ะโหล
เขาบอกให้ซื้อ
โอ้แตกว่ะ
มัน SV ลงเหรอ เสียงเหมือน SV 98เลย
จะปะทะโดยตรงไม่ได้
เฮ้ย ไอ้นายหี
เฮ้ยมันวิ่งไปทางหน้าผมว่าไปไอ้น่ะตรงบ้านตะปีเต็มเลยว่ะ โอ้ยได้เยอะแคนพันนี่ว่ะ ไปสี่ มีสายปะวะไอ้เหี้ยเดินคิดคนลงมาไงวะ
User joined your channel.
เฮ้ยให้มันได้ใจไปก่อนให้มันได้ใจไปก่อนไม่เป็นไร
เอสตกเลย
30ได้
พี่ทันใบสมชาย
ทางพี่ผมผ่านไปผมจะเปลี่ยนมันแบบสไนด์เล็งมาคนเดียว
เออกูไม่รู้ว่าแคนผ่านไอ้เหี้ย
ผมบอกแล้ว
ฟาร์มัสกูยิงมันว่ะวันนี้ไอ้สัตว์5ตัวไปเปรียบ
เลยกูจุกกูจุกกูจุกกู
ไปสิ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องลงดีกว่าเดี๋ยว รอเล่นเปล่ารอชุดใหญ่เราหรือเปล่าเอาไง เออรอชุดใหญ่แบบจัดตัวรอดีกว่า
แต่พร้อมเลย ขอเล่นสักเซลกับชุดใหญ่เนี่ย
ลง
เปลี่ยนเลย
ไม่ได้ลงไม่ได้ลง
เหมือนมึง
พี่สายเก้าอ่ะ
เหมือนมึงแบบ
ไอพี่แจ๊คเขาขอพี่
ในโพสต์สายเก้า
ไม่ได้ว่าอะไร บอกว่ามึงโหด
ไอ้แจ๊คเอ็มโคนอสอยู่ในโพสใช่ไหม
เรียบร้อย
โอ้ยโดนฟรีไอ้เหี้ย
ไฮไลท์บน
ไม่ใช่นะครับปาร์ตี้แฟนปา